ทุกคนครับมีสัมภาษณ์อะไรผม
เอาวันนี้พูดถึง
น่ารักน่ารัก
การร่วมงานครั้งนี้ก่อนแล้วกันที่จูเนียร์เป็นไงบ้างคะกับงานนี้
เออ พี่จะเอาอะไรคะ
ดีครับตื่นเต้นมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ แค่พี่แป๊ะบอกว่าเออไปเดินแบบ
เออ
ยีน
อ่า
ผมรู้แค่นี้เลย
เออ
แต่พอมาวันนี้ปุ๊บเออมันใหญ่กว่าที่คิดเยอะแล้วก็เออเยอะมากๆมีสื่อเยอะแล้วก็มีแฟนคลับอะไรเยอะมากแอบตื่นเต้นเหมือนกันครับ
เออ
ส่วนใหญ่แล้วไลฟ์สไตล์เรากับยีนอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเพราะว่าเราเป็นแบบหนุ่มๆเนาะมันก็จะรักรักยีน
อ่า
เอ
บ้างอะไรบ้างเงี้ย
ใช่ใช่ยีนนี่คือเราเราโตมากับยีนเลยคือแบบยิ่งวัยรุ่นช่วงผมแบบช่วงแบบเอ่อมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนิยมใส่ยีนกันเป็นปกติแบบต้องเอายีนมาขิง
อ
อ่า
กันว่าเอ้ย ฉันมียีนนี่นะเรา
อ่าอ่า
เออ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 
มียีนนี่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เราเรียกว่าโตมา
ตอนนั้นเราขิงเพื่อนๆว่ายังไง ตอนนั้นอะสมัยนั้นเราเราขิงเพื่อนว่าอะไร
ก็ ก็เดี๋ยวพูดไม่ได้มันติดชื่อแบรนด์เขา
อ่าแต่บอกเพื่อนว่าฉันมีก็แล้วกัน
เออ อ่ะก็แบบ
นี้แบบ เออนี้ไหม
ก็ก็แพงสุดอะ
เออ
เออ
เออครับผม
ก็เขาเขายีนก็อยู่ยาวไปถึงตอนนี้แล้วก็ไม่ได้มาเดินรันเวย์ด้วย
อยู่ยาวถึงตอนนี้ ใช่ก็
เป็นไงบ้างคะการเดินวันนี้
ดีใจดีใจ จริงๆจริง ๆ ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราก็เลยแบบไปเล่นขามา
อ่
อ่า
อ่
แล้วยังคิดอยู่
า
า
ว่าจะเดินรอดไหมเนี่ยวันนี้
เออ
ไปเล่นไปเล่นขามา
ครับผม
เล่น
ช่วยส่งเสริมยังไงอ่ะ
อ่ะ
ขา
ไม่คือไปขี่ม้ามาแล้วมันปวดทั้งขาเลย
เมื่อไหร่
เมื่อวานนะ
อ๋อกลัวแบบกลัวละกลัวอ่อนล้า
อันนี้เดินแค่เดินมาจากที่แต่งหน้ามาตรงนี้ยัง
เหนื่อยเหรอ
ยังแบบล้าวอยู่เลยอะ
อ๋อแล้วจะมีแรงเดินไหมล่ะรันเวย์วันนี้
เออ
มีแรงอยู่แล้วครับ เพราะว่ามีคนดูเยอะแล้วต้องคีบไปก่อนเออมีแฟนคลับมาเยอะครับ
เออ
เอาเรื่องเลย
คือถ้าสมมติเห็นจูเนียร์ล้มบนเวทีก็ไม่ต้องตกใจ
มีมีสาเหตุ
มีสาเหตุ
มีสาเหตุ
อืม
เออ
ใช่
ฝากหน่อยครับกับการติดตามกับ
อ่ะฝากหน่อยสำหรับงานดีๆงานยีน
คนรักแบรนด์
ก็ก็อันนี้ต้องต้องฝากว่าอะไรนะ
รักยีนสำหรับคนที่ชอบยีนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออคนชอบทีอ่า
อ๋อโอเคครับก็สำหรับคนที่ชอบยีนนะครับผมก็ก็ขอฝากงานนี้ด้วย ก็น่าจะมีลงมีไลฟ์อะไรกันอยู่แล้วก็เปิดเปิดดูกันนะครับ
เออ
เออ
อ่ะพูดถึง
อ่ะถามถึงตอนนี้หนังไปร้าน
อ๋อหนังโอเค
เอ
หนังหนังหนัง
สี่สิบ
ไม่มีอะไรน่ากลัว
อนะแป๊บนึง
สี่สิบ สี่ร้อยล้าน
เลย
จูเนียร์
สี่ร้อยล้าน
สารภาพมาเธอมีพิรุธนะเธอ
ปิดบังอะไร
ไม่ผม
ไปอะไรเธอไปทำอะไรหรือเปล่า
อยู่
ผมแค่งงว่าจะมีอะไรให้สัมภาษณ์ไง
เออเธอไปทำอะไรมาหรือเปล่าเพราะดูแบบ
เออ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
มีพิรุธมาก
เออ
ครับผม
ไม่ก่อนเรื่องอะไรไว้เปล่าคะ
ไม่มีไม่มีจริงครับ ผมเปล่าเปล่าผมเปล่า
อ๋อ เออ
เป็นไงบ้างครับ
เออเพราะว่าตอนนี้
กระแส
feedback
สี่ร้อยล้านแล้ว
หนังที่จะ
สี่ร้อยล้าน
มองกลางนะถูก
ดีใจดีใจมากจริงๆ คือ มันมีคำหนึ่งที่พี่แฉกเขาบอกว่าแบบเอ่อธี่หยดมันเป็นหนัง หนังผีบวกผจญภัยซึ่ง
เออ
เออ
เอ่อเอ่อคนที่ร่วมเดินทางร่วมผจญภัยกับเราดีที่สุดคือคนดู
เออ
แล้วว่าคนดูตอบรับและยังชื่นชอบธี่หยดอยู่ก็ดีใจมากๆเลยครับ
เออ
เออซึ่งเราได้ไป
ทีนี้
take feedback ตามที่ต่างๆมาเยอะใช่ไหม
เอ่อ
ไปมาหลายมีประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ไปมาทุกที่ให้การตอบรับดีมาก ดีจนแบบ เออเราเราเราไม่คาดคิดว่าจะดีขนาดนี้อย่างอย่างที่เวียดนามที่เออเออภาคที่แล้วผมไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าพวกเด็กๆไปเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเออที่นี่เขาต้อนรับเราดีมากเออชื่นชอบมากแต่พอไปจริงอ่ะคือมันบวกกับบวกมากกว่าสิ่งที่เด็กๆพูดเข้าไปอีกคือทุกคนทุกคนรักแล้วชื่นชอบภาพยนตร์ของไทยเยอะมาก
อ่า
หรือว่าเป็นเพราะว่าที่รายได้ดี เพราะว่าคนเขาไปแห่ดูในสิ่งที่เราลงมาถอดเสื้อหรือเปล่า
เออเพราะว่าพี่เพราะว่าล่าสุดผู้จัดการปล่อยภาพแล้ว
เออ ใช
เอ่ อ
ๆขยันปล่อยไม่ผมบอกว่าผมไม่ลงอยากลงไปลงเอง
เออ เออ
เออ
ลงจริงด้วย
เออ ลง
แต่เขาลงเป็นเซตเลยนะเขาลงเป็นเซตใหญ่เลยนะ
เออ
เออ
แล้วประเด็นคือนะ
เขามีคลิปวิดีโอด้วยนะเขามีคลิปวิดีโอ
แล้วรูปที่ลงก็รูปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆลง
เออ
เออ
อยู่นะ
เป็นหลายมุมไง
หรือเป็นทางอันนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้รายได้ขึ้นมาในภาคนี้ที่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมว่าแก๊ปกับพี่แบร์มากกว่าถ้าเอาเอาเรื่องหุ่นนะแก๊ปกับพี่แบร์คือกินขาดทั้งเรื่อง
อ่า เออ
ไหนจะพี่แบร์ท่านี้อีก
เออ
ส่วนแก๊ปก็ทั้งเรื่องไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย
เออ
แต่เขาบอกว่าคนดูคุ้มนะเรื่องเนี้ยเพราะได้ดูแบบหลายแพ็คมากเลย
เออ
เออ
อ่าก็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 นั่นแหละครับผมจริงๆก็ก็ก็ฟิตมาเพื่อตั้งใจมาเล่นธี่หยดสามเลยครับผมแล้วก็พอเล่นเสร็จเราก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลย
เออ เออ
เพราะว่ากดดันไหมเพราะว่าทั้งพี่แอฟทั้งพี่แบร์ทั้งโห
เออ
เออ
กดดันกดดันมากแบบคือรู้พี่แบร์แล้วว่าแบบกล้ามแน่นแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่า
แล้วพอเจอไอ้แก๊ปอีก
เออ
ไอ้แก๊ปมันเคยบอกว่าแบบถึงมันจะเหนื่อยแค่ไหนมันก็ต้องไปฟิตเนสมันคือวินัยของมันอ่ะ
อ่า
แล้ว
เออ
ผมผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกันผมก็ต้องแบบเออขอขอไม่ดูทุเรศมากแล้วกันเออก็เลยแบบไปเล่นมา
ตอนนี้ก็คือแบบว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วว่าคือจะกลับมาฟิตอีกไหมจูเนียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับมาฟิตแล้วครับผมตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ายิมแล้วได้สามสามวัน
เออ
เขินไหมเวลามีคนแซวเกี่ยวกับเรื่องแบบ
เรื่องหุ่น
ให้ถอดเสื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
เขินนี่มันมีแต่พุงแล้วอะตอนนี้
คือตอนนี้ไม่สามารถที่จะถอดเสื้อโชว์ได้
เขินเขิน โชว์ได้แต่ใครอยากจะดูดีกว่า
อ่ะลองดูลอง
เออ ลองดูดิอยากดูอยู่
เออ
มันเป็นพุงหมดแล้วนะ
ก็ได้ไม่เป็นไรเต้าหมี
เฮ้ยเจ้าอีก
พยักหน้าอะไร
เออ
ครับผม
จูเนียร์จูเนียร์นะพอพอถอดเสื้อไปอย่างเงี้ยมีคน direct อะไรอย่างเงี้ยมาแบบว่าเขาเรียกว่ามาขอซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มันต้องมีคนบ้างแหละคนคลั่งคลั่งคลั่ง
ไม่มีไม่มีจริงเลยไม่มีแค่
ไม่มีหรอ
นอกจากผู้จัดการ
นอกจากผู้จัดการที่ส่งไป
ผู้การเขาว่าไปข้างเด็กบาร์โฮสอะไรของเขา
อ้า
แล้วคืนนี้เขาก็จะ
เออ
อ่ะ
ไปแล้ว
อ่ะเอาเอาเราเอาเรา
คืนนี้เขาก็จะไปอีก
เอาเราเอาเราเอาเราก่อน
เอาแล้วผมว่า
เอาเรา
เออ
เออ
ครับผม
มีไหมมีคนแบบว่าแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีคนไดเรกอะไรมาเลยครับ
มาแทะโลมอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
อันนะ
มาแทะโลมเอาไว้รอ
อารมณ์อืมผมว่าไม่มีนะแต่ว่าถ้ามีผมว่าน่าจะไปโดนที่แก๊ปกับพี่แบร์มากกว่า
อืม
ถ้าออกออกงานมีใครแบบมาจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดถึง
ประชันชิดประชันชิด
มีคนที่แบบดาราเขาโดนกันเจอเราเลย
โชคดีที่ว่ายังไม่เจอยังไม่เจอ
เออ
เออ
เนี่ยเห็นว่าพอเล่นหนังเรื่องนี้ไป ถ้ามีแบบผู้จัด
ที่มึง
เขาสนใจให้เราไปเล่นหนังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นการท้าทายของตัวจูเนียร์ก็คือต้องเป็นการพลิก
นี่
character เลย
ข้ามไป
อ๋อใช่พี่พศ
เขาบอกเขาให้บอกเขาให้บอกแล้วเหรอ
ไม่บอกเหรอ
ก็ผมแค่พูดชื่อเฉยๆมันยังไม่ได้พูดชื่อหนังเลยเห
เออ
เออ
รอ
ไม่บอก
เออ
ก็ก็พี่โพสพี่โพสพี่พจน์อานนท์
เออ
อ่าชวนไปเล่นหนังเรื่องนึงเราก็รีบรีบรับเลยเพราะว่าฟังเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาแล้วว่า
เออ
แกเป็นคนที่ทำงานแบบอย่างพี่แฉะที่เคยเล่นมาแกก็บอกว่าลองดูสักครั้งหนึ่งโคตรมันเลยเล่นกับแกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ เครื่องจัดเต็มไหมครับเพราะว่าพี่พศเขาขึ้นชื่อเรื่อง costume ที่เกี่ยวกับอันเนี้ยของจูเนียร์เห็นว่าพลิก
เต็มมาก
character เหมือนกัน
พี่เลยครับแบบเออไปเลยกับการทำงานที่ผ่านมาในชีวิต
เออ
ไปถึงอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เออเพราะว่าของเขาอะบางทีบทจะไม่ได้สำคัญเขาจะวัดกันหน้างานเราจะเตรียมรับมือยังไง
ไม่สำคัญ ใช่ ใช่อันนั้นแหละที่อยากรู้เลยเพราะว่าแบบเออเราไม่ต้องมีบทไม่ต้องมีอะไรคือรับบีบหน้างานแล้วเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลองวิธีการทำงานใหม่ๆดู
อ่า เออ
เขาเคยสร้างตำนานให้พี่หนุ่มกรรชัยจะสร้างตำนานให้เราไหม
เออ
แล้วดีนะผมว่ามันก็เป็นเรื่องฮาในชีวิตอย่างน้อยก็มีเรื่องให้เล่า
แต่เอ้ยแต่ว่าจูเนียร์ไม่เขินเรื่องแต่งตัวใช่ไหม
เออ
ไม่เคยไม่เคย
ถ้าเกิดเขาประโคมประโคมพ็อปให้เรา
ผมชอบนะ
เออ
เดี๋ยวถ้าทุกคนเห็นนะผมไม่รู้จะชอบไหมแต่ผมชอบสนุกดี
เออแต่ว่ามันไม่
เออ
transform ใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่ต้องเป็นตัวเองมากอ่ะมันไม่ต้องเป็นตัวเองเลยดีกว่า
ก็คืออยากอยากอยากปล่อยจอย
อยากปล่อยจอยอยากปล่อยจอยอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูสักครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้จะมีถอดเสื้อไหมครับคุณมีฝั่ง
อาจจะยัง
อ่
เออ
อาจจะยังนะ
า รอ firm รอ firm
ลองเริ่มลองเริ่ม
โอเคครับ
โอ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไม่ต้องพูดถึงพี่แป๊ะเลยเหรอ